ชุดคุยของเราได้มาส่งสักพักแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา Get Ready with me ซ้อมแต่งหน้ารับปริญญากัน ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมผิวด้วยตัว Moisturizer ก่อนนะคะ ตามด้วยครีมกันแดด วันนี้อากาศครึ้มมาก แดดไม่ค่อยออก แล้วเราจะไปถ่ายรูปกันด้วยนะคะ หลังจากที่เราลงครีมกันแดดแล้วเนี่ย เราจะมาลงตัวคอนซีลเลอร์กัน ถึงคิวของตัวรองพื้นแล้ว ใช้ตัว Super Mom เบอร์ 19C นะคะ แล้วก็จะใช้แปรงแล้วก็รองพื้นในการที่จะช่วยทำให้งานผิวของเราเนี่ยมันเนียนไปกับผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเราเกลี่ยรองพื้นด้วยแปรงแล้วนะคะ เราจะใช้ตัวพับนะคะ เข้ามาตบๆๆให้ตัวรองพื้นเนี่ยมันเซ็ตกับผิวของเรามากยิ่งขึ้น ตบด้วยพับแล้วนะคะ มันก็จะแบบเนียนกลืนกับผิวไปเลย เราจะทำ contour นั่นเอง ซึ่งรูปหน้าเราเนี่ยเป็นรูปหน้ากลม ถ้าอยากจะทำให้เล็กลงก็มาตามนิ้วของเราเลย แล้วก็ตรงนี้อีก วันนี้ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเข้ม ตรงนี้ก็ต้องทำ แล้วก็ต่อไปเราก็จะขอเป็น contour แบบฝุ่น ตัวนี้เราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน แต่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เราก็จะลงแบบว่าซ้ำกับรอยเดิมนิดหน่อย เพราะว่ามันจะได้ดูละมุนละมุนขึ้น ตรงอย่างเงี้ยเราก็ปัดไปได้เลย เราจะทำให้กรอบหน้าเล็กลงโดยการที่จะใช้ contour ของเราปัดไปเลย บางๆพอไม่ต้องเยอะมาก ไม่งั้นหน้ามันจะดูคล้ำแบบคล้ำเกินไป เพราะว่าเราต้องการแค่เงามันเฉยๆนะคะ โอเค ตอนนี้เราลง contour เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาที่เราจะทำนะคะ คือเราจะต้องทำไฮไลท์ตรงนี้ด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเข้มแล้วมันก็ต้องมีตัวไฮไลท์มาตัดให้หน้าแก้มของเราเนี่ยดูพุ่ง และตรงนี้เป็นเงา มันก็จะทำให้มันเล็กลง ทุกคนพอจะนึกภาพตามออกใช่ไหม เราจะใช้ตัวเดิมนะคะ ก็คือคอนซีลเลอร์ เป็นไงดูมีความ pop up แล้วก็สว่างขึ้นมาเลยเนาะจะทำเป็นโทนน้ำตาลส้มนะคะ ให้มันดูมีความ nude nude แล้วก็ธรรมชาติมาก ลง base เข้มไปก่อนนะคะ ก็ตามด้วยตัวน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลสีอ่อน เราก็จะมาเติมไฮไลท์ตรงที่บริเวณตรงเปลือกตานะคะ เวลาลง glitter ลงไปแล้วตาเรามันจะดูมีความแบบวิบวับวิบวับแล้วก็เลื่อมแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ วันนี้เราแต่งโทนนูดๆเนาะไม่จำเป็นต้องมีตัว Dolly Eye เพราะว่า Dolly Eye เนี่ยมันจะออกเป็นแนวแบบโต่วอินนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้แต่งโต่วอินเนาะเราก็ไม่ได้ทำตัว Dolly Eye เราจะต้องมากรีดตากันอีก ตัว Eyeliner ตัวนี้นะคะ จะใช้เป็นสีน้ำตาลมันจะได้มีความ soft แล้วก็ละมุน จริงๆอ่ะมันเป็นตัวที่เขียนคิ้วแต่ว่ามันมีตัวนี้ให้เขียนเราก็เอามาเป็น inliner ในการ adapt ได้นะคะทุกคนขนตามากขึ้นจริงๆเราจะติดขนตาปลอมด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเป็นสุดท้ายสุดเลยแล้วกันเสร็จแล้วนะคะเราจะมาทำให้คิ้วของเราเนี่ยดูเป็นสีที่มันกลืนกับลุคของเราในวันนี้นะคะจะเป็นโทนน้ำตาลส้มเนาะแล้วก็จะทำให้คิ้วเนี่ยเป็นสีน้ำตาลก็จะไม่ได้แบบเป็นสีน้ำตาลเข้มมากจะเป็นแบบอ่อนๆนะคะ ดูให้มันเป็นธรรมชาติ ข้อดีที่มันทำให้คิ้วเราดูเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยแล้วก็หน้า soft ละมุนเนี่ยอีกข้อดีหนึ่งก็คือมันช่วยให้คิ้วนะคะเป็นทรงแล้วก็จัดทรงคิ้วได้ดี มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่เราควรจะใช้มาสคาร่าคิ้วตัวนี้นะหรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเปลี่ยนสีแต่ว่าเราอยากจะทำให้มันเป็นทรงเราจะใช้มาสคาร่าคิ้วที่มันเป็นมาสคาร่าใสก็ได้อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ถัดมานะคะเราจะมาทำ contour ที่จมูก อันนี้เราจะใช้เป็นแบบฝุ่นเนาะ เพราะว่าแบบฝุ่นนะมันจะได้แบบไม่เข้มมากจนเกินไป ตรงปลายจมูก ปีกจมูกนิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็ใช้อะไรเกลี่ยก็ได้นิ้วก็ได้ เกลี่ยเลย แล้วเราจะได้จมูกที่มีความเป็นเงามากขึ้นนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้เราจะต้องใช้ไฮไลท์ช่วยทำให้จมูกเราเนี่ยดูพุ่งขึ้นมา เราก็จะปาดไปตรงกลางจมูกของเราเลย ก็ปาดลงไปทั้งแท่งเลย แล้วก็ปลายจมูกแล้วตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงคาง บริเวณ T-zone ตรงเนี้ย อีกงานหนึ่งที่เราจะมาทำคือแก้ม แก้มของเราวันนี้เราจะใช้เป็นสีตัว Cathy Doll Nude Matte นะคะ เวลาปัดเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสาวหน้ากลมเนี่ย เราจะไม่ปัดแบบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ แต่เราจะปัดขึ้นปัดขึ้น เพราะว่าหน้าเราเนี่ยมันจะได้ดูมีความวีขึ้นนะคะ ไม่งั้นหน้าแก้มของเราเนี่ยมันจะดูใหญ่เนาะ ปัดตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะคะ จนมาถึงข้างหน้าแก้มนิดหน่อย อย่าปัดแบบนี้ เดี๋ยวว่าให้ปัดแบบนี้เอา ลิปวันนี้นะคะเราจะรองพื้นด้วยสีเนื้อก่อน เราจะใช้ Maybelline ด้วยเบอร์ 35 ทำให้ปากของเราเนี่ยมันมีสีแต่ว่ามันจะไม่ได้โดดเกินไป สีมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะดูแบบสุภาพสุภาพไม่ได้ดูโดดเกินไป แต่จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยติดทนมากๆ คือติดทนทั้งวันเนี่ยแทบจะไม่ต้องเติมลิปเลย คือจากการใช้ส่วนตัวคือชอบตัวนี้มากๆ ลิปไอติมของรายการเหมือนกัน เบอร์ 18 ปากเราก็จะเป็นสีแบบนี้ คือสวยจึ้ง คือชอบมากอะสีเนี้ยคือแบบเป็นนูดที่ดูดีแล้วก็สุภาพมากๆ คือแอบไปติดขนตามา และนี่คือ total look ของเราวันนี้นะคะ แล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทำผม ซึ่งการทำผมวันนี้นะ บอกเลยว่ามันจะ easy แล้วก็ สามารถทำง่ายไหมเพราะว่าจะเป็นการทำครั้งแรก วันนี้เราจะสั่ง hair piece มาด้วยนะคะ เพราะว่าผมจริงๆอะคือมันสั้นมากแบบมันไม่ยาวแล้วมันไม่รู้ว่า เราจะเก็บยังไงดี วันนี้เราก็จะใช้ตัว hair piece ในการที่ช่วยเราด้วย เอาขึ้นข้างบนอะทุกคน หน้าหัวมันก็จะได้ดูโอเควีขึ้นเห็นคอมากขึ้น hair piece แบบไหนที่มันจะสามารถทำให้ หัวเราเนี่ยดูทุยสวยได้ วันนี้ก็มีตัวนี้มา บอกต่อทุกคน คือที่มันเป็นแบบกะโหลกปลอมอะที่มันทำให้หัวเราดูนูนๆเพราะว่าเนี่ยจริงๆเป็นคนแบบหัวข้างหลังมันแบน ก็เลยอยากจะทำให้แบบเวลามัดผมแล้วมันดูสวยใช่ไหม เราก็จะใช้ตัวกะโหลกปลอมเข้ามาช่วย และสีเนี่ยก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลธรรมชาติก็คือเป็นสีเดียวกับผมเลย อ่ะทุกคนมาดูว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง มันทำยากไหมเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันในคลิปนี้เลยก็ได้ เราจะแบ่งผม ตั้งแต่ตรงนี้ มา โอเค เราจะใช้ยางมัดเลย แล้วก็ม้วน แล้วก็ ติดกิ๊บเหน็บนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้สำหรับทรงผมนี้จริงๆคิดว่าอาจจะใช้ไปในวันจริงได้เลยนะคะเนี่ยจริงๆ step มันไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ เราจะใช้ไอ้ตัวเมื่อกี้แล้วเราก็มัดไปเลย พัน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 ผม แล้วข้างหน้าเนี่ยเราก็จะม้วนๆแล้วก็ใช้กิ๊บหนีบแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยนะคะ มันจะเป็น hairpiece อีกชิ้นหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายแบบนี้ แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นผม เราก็ครอบลงไป มันจะได้ความหนาประมาณนี้เลย ก็น่ารักมากๆสำหรับลุคในวันนี้ ผมมันน่ารักเพราะมันมวยขึ้นแต่หน้านี่คือ ดีมากทุกคนดูสุภาพแล้วก็เรียบร้อยมาก ยังไงคิดว่าน่าจะต้องไปเก็บรายละเอียดผมด้วย ตัวเจลก่อนนะคะ ให้มันแบบเรียบแล้วก็เสร็จให้มันดีๆก็น่าจะโอเค เดี๋ยวเราจะไปถ่ายนอกรอบกันนะคะ โอเค บาย คือหน้านี้คือสวยเลยทุกคนบอกแล้วว่าให้รอ finish look ก่อน วันจริงอาจจะเอาลุคนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวลองมาแต่งหลายๆลุคให้ดูกันว่าจะเอาลุคไหนดี